ไม่ได้ต้องการของไม่ได้ต้องการแบบ food support อะไรมากเพราะว่าจริงๆอะโอมรู้สึกเกรงใจแบบทุกคนมากๆที่ต้องมาเสียเงินเสียเวลาอะไรอย่างนี้มาให้แบบ love language ของโอมอะมันไม่จำเป็นต้องแบบวุ่นวายยุ่งยากขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนโอมอะโดนสอนมาตั้งแต่เด็กว่าแบบ ผมอะโอ22 ปีอะโอมไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดเลยจากพ่อแม่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ love language อะมัน basic กว่านั้นมากๆการที่เราจะ support ใครคนหนึ่งการที่เราจะรักใครคนหนึ่งอะไม่ต้องมีของพวกนี้ก็ได้เอาจริงๆอะผมแค่ ไม่ได้ต้องการของอันนี้พูดจริงๆแบบไม่ต้องการของไม่ต้องการอยากให้ทุกคนให้ความรักก็พอแล้วแบบคอยติดตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมก็ดีใจมากแล้วครับเพราะว่า ของมันก็คือของนอกกายแต่โอรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างในอะมันมีพลังมากกว่าแล้วเวลาเราอยู่ใกล้ใครที่ เรารักเขาเขารักเราอะเราจะรู้สึก connect กันได้ รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็น moment ที่พิเศษมากกว่าสำหรับโอมครับผม